สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่26พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่26พฤศจิกายนครับเลข5ตัว8 6 4 3 9 8 6 4 3 9เลข3ตัวบนออก4 3 9 4 3 9เลข2ตัวบนออก3 9 3 9เลข2ตัวล่างออก57 57ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่26พฤศจิกายนครับเลข5ตัว8 6 4 3 9 8 6 4 3 9เลข3ตัวบนออก4 3 9 4 3 9เลข2ตัวบนออก3 9 3 9เลข2ตัวล่างออก57 57ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่26พฤศจิกายนครับเลข5ตัว8 6 4 3 9 8 6 4 3 9เลข3ตัวบนออก4 3 9 4 3 9เลข2ตัวบนออก3 9 3 9เลข2ตัวล่างออก57 57ฟังอีกครั้งเลยครับ